Jungle.
Let us begin.
โอเค ฮัลโหล test test โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crazy Cat วันนี้อยู่กับเกม Marvel Duel อีกเช่นเคย หลังจากการมีการ ผมเรียกว่า nerf แล้วกันนะ nerf ธานอสนะครับ แต่ก็ยังพอเล่นได้หน่อยๆหนึ่ง โดยคอนเซ็ปต์มันก็ยังเหมือนเดิมครับ โดยการที่เราต้องรวบรวมการ์ด Black Order ก็เหมือนกับมณีอ่ะทั้งหกอือหือต้องรวมการ์ดหกใบนะครับ ประกอบด้วยการล้านสองล้านสามล้านสี่ล้านห้าแล้วก็ล้านหกครับ หลังจากรวบรวมครบหกใบแล้วนะครับ ไอ้หกใบเนี้ยจะอยู่บนสนามก็ได้หรืออยู่บนมือก็ได้แล้วแต่นะ แต่ผมแนะนำให้ว่าช่วงแรกๆอ่ะให้อยู่บนสนามได้ครับ แต่พอไปสัก turn ที่ห้า turn ที่หกแล้วอ่ะ แนะนำให้พยายามทำยังไงให้มันดีดขึ้นมือครับเพราะมันเปลืองสนามครับ เราจะดีดอย่างเดียวเหมือนคอนเซปต์เดิมนะ ซึ่งมันก็มันก็เล่นได้นะครับช่วงนี้ แค่มันโดน <coughs> โดน nerf ให้แบบ มันโดน nerf อะเสียใจอยู่เหมือนกันอะหลังจากเรารวบรวมครบหกอันแล้วใช่ไหม เราจะต้องหาการ์ดที่ชื่อว่าปรสิตจิตใจครับ ซึ่งการ์ดใบนี้มันจะ
Scared.
มันจะ แปลง
Should be.
มันพอหลังจากใช้อ่ะ มันจะแปลงตัวละครตัวอื่นที่ไม่ใช่ Black Order หรือจะแปลงน็อก Black Order ก็ได้ครับ มันจะกลายเป็นอ่าการ์ดใบนั้น บวกด้วยหนึ่ง สมมุติว่าเราเอาการ์ดล้านห้า
Over started.
ออก ใช้การ์ดปรสิตจิตใจปุ๊บ มันจะกลายเป็น Black Order ล้านหกประมาณนี้นะวิธีใช้แล้วมันก็จะให้ธานอสกับกับอ่าอินไอถุงมือ Infinity Infinity Gauntlet มานะครับ ในกรณีนี้จะต้องมีการ์ดไอการ์ดหกหกใบบนมือด้วยนะหกหกใบบนมือหรือในสนามอยู่ด้วยนะ มันถึงจะมีธานอสกับ Infinity ไอ Infinity Gauntlet ออกมา ซึ่งเมื่อก่อนมันมันดีกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็ต้องเล่นต้องทำใจครับ เขา nerf มา แต่ว่าก็ไป buff พวก Black Order ขึ้นมาหน่อยหนึ่งก็คือเก่งขึ้นมาหน่อยนะครับนะโดย deck โดยรอบนี้ผมจะเล่น ผมจะเล่นดีดนิ้ว แต่ว่าไม่ได้ดีดบ้าคลั่งเหมือนคลิปวันก่อนแล้วนะ ตอนนี้ turn สี่แล้วนะครับ turn ที่หนึ่งถึงห้าไม่ค่อยมีอะไรครับ พยายามหา พยายามหาการ์ดใบนี้ครับ มาใช้ การ์ดใบนี้ พยายามหาการ์ดใบนี้มาใช้ครับ ให้มันอยู่ในสนามไว้ พอขึ้น turn ห้าผมพยายามหาผมไปร้านสี่ครับ ผมไปร้านสี่นะ ผมไปร้านเลเวลสี่นะ เพื่อหาการ์ดใบนี้ครับ นี่หาการ์ดไป เอา เอาเยอะเกิน อย่ารอ phase ต่อสู้แล้วกัน ให้ผมเคลียร์บอร์ดให้เสร็จก่อน นี่ผมพยายามเอาเลือดให้มันได้เจ็ดอยู่นะ ให้มันได้ยี่สิบเอ็ดเพราะผมจะได้การ์ดสองใบครับจากบูไอ จริงๆใช้อย่างอื่นแทนก็ได้นะ แต่ผมเล่นพวกการ์ดหารนะมัน มันก็ยังพอเคลียร์การ์ดได้ มันจะมีวิธี เคลียร์การ์ดอยู่นะครับ ร้านสี่นะครับ ร้านสี่ที่เราต้องหาจริงๆครับ ก็คือใบนี้นะ ใบนี้ครับอีโมนี่ใบนี้ เราต้องหาใบนี้ครับ เพราะว่าใบนี้เป็น keyword สำคัญ ใน patch นี้แล้วนะครับ มันจะบวกพลังให้ Black Order ที่เรา ตัวอื่นที่ฆ่าได้ ตอนนี้ผมน่าจะแพ้มั้ง มั้งนะ หรือชนะวะ ผมจำไม่ได้ละ แต่บอร์ดก็ประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เราเจอกับพวกกัปตันมาเวลด้วย น่ากลัวอยู่ น่าจะชนะนะ โอเคชนะครับ เขาไม่เจ็บอะฆ่าไม่ได้
Remain strong.
ขึ้น turn หกแล้วนะครับ เราต้องมี Black Order อย่างน้อย สามใบนะ ตอนนี้ผมซวยมากเลย เจอแค่สองใบ
Machine is online.
อ่ะผมเจอปรสิตจิตใจแล้วนะ
Hiding in plain
ผมต้องยอมใช้ครับ ผมต้องใช้ แปลงจากล้านห้าไปเป็น Black Order ล้านหกนะ ผมต้องใช้ครับ
Athena has come.
โดยความสามารถของเจ้าใบนี้นะ ที่ผมใช้มา ก็คือ เวลาเราลงอ่ะ มันจะเสกการ์ด Black Order ทั้งหมดเลยที่มี มันจะไม่ต้องมีในไม่ต้องมีใน deck ก็ได้ครับ มันเสกออกมา โดยใบที่ลำดับความสำคัญก็ประมาณนี้ครับลำดับความสำคัญนะ ที่เราต้องเลือกจริงๆ จะมีประมาณนี้นะ ใบแรกน่าจะเป็นปรสิตจิตใจก่อน ส่วนใบที่สองก็จะเป็นตัวมันเอง แล้วก็ ใบที่สามก็จะเป็นอย่างอื่นนะ รู้สึกตอนนี้ผมต้องผมต้องแปลง ร้านไปร้านห้าครับ เพราะว่า ตัวแบกเราจริงๆอ่ะก็คือ เอ่อตัวนี้นะ ตัวแรกผมอ่ะเป็นตัวแบกจริงๆเลย ตัวเนี้ยเป็นตัวแบกเลยครับ มันยิงแรงมาก มันยิงพวกเกาะแบบอย่างแรงเลย
Not for long.
เนี่ยเห็นไหม มันยิงทะลุเกาะครับ ซึ่งมันจะชนะพวกพวกเกาะได้ง่ายๆเลย
You took me too lightly.
แค่ดาวเดียวก็น่าจะเหลือเฟือแล้วครับ
Remain strong.
แต่ถ้าเอาจริงๆอ่ะ สองดาวขึ้นไปครับ ถ้าจะให้ยืนแบกจริงๆต้องสองดาวขึ้นไป ดาวเดียวแบกไม่ไหว นะ ต่อมาที่ผมจะใช้ก็คือ ผมพยายามหา หาครับ <laughs> ผมพยายามหานะ ซึ่ง ซึ่งผมต้องแปลงตัวเดิมอ่ะ ผมต้องแปลง อ่า มันกดพอสได้ไหมในนี้
Am I late? Traffic was terrible.
กดพอสไม่ได้
Laid here.
เนี่ย ผมต้องแปลงครับ แปลงเป็นธานอสละ ผมมีหกใบบนบนทั้งบนมือและสนาม นะ
Are they looking at me?
นี่ผมก็แปลงครับ เอาธานอส ธานอสใน patch นี้ต้องอย่างน้อยสองดาวครับ แล้วธานอสอ่ะ ใช้แล้วหายนะครับ ต่อให้ไม่ใช้ ต่อให้ไม่ใช้ มันก็หายครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้ครับ นี่ผมดีดนิ้วครับ ผมต้องดีด ถ้าผมไม่ดีดผมแพ้เลย เขาเป็นกัปตันมาเวล เออ แล้วมันไม่ได้เป็นเวทสนามแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นจู่โจมครับ มันมีโอกาส มันมีโอกาสโดน โดนไอ โดนใยแมงมุม โดนสตัน โดนอะไรด้วย เพราะฉะนั้นต้องระวังครับ
Remain strong.
ไม่ตาย ต้องดีดอย่างน้อยสองรอบครับ ต้องสองรอบ แล้ว ดีดอะมีโอกาสนะครับ ที่จะโดนตัวเองด้วย สมมติว่าตัวที่หนึ่งมันใส่ถุงมือฟินิ ใส่ถุงมืออยู่ใช่ไหมแล้วตัวที่สองอ่ะก็ใส่ถุงมือ และตัวที่หนึ่งถ้าดีดอ่ะ มันมีโอกาสที่จะโดนตัวที่สองใส่ถุงมือทำให้ตัวที่สองอ่ะมันดีดไม่ได้ด้วย เพราะนั้นต้องวัดดวงครับ นี่ผมก็ดีด ต้องดีด ต้องดีดครับ ไม่ดีดแพ้ ผมหาการไม่เจอจะโคตรซวยเลยตอนเนี้ย คือดีดวัดใจไปเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวนะ เราข้ามอะไรไปหรือเปล่า โอเค ดีดชนะครับ ไม่ต้องห่วงเขาตีเขาเขานั่นเบาเขายิงเขาต่อยเราเบา เดี๋ยวเรายิงทะลุเกาะได้ครับไม่ต้องห่วงปล่อยเขา stun ปล่อยอะไรไปเลยปะเรายิงทะลุเกาะได้ ตีก็ทะลุเกาะอีก ยังไงก็ชนะครับ เอ๊ะเราข้าม turn ไหนไปหรือเปล่า turn แปดหรือเปล่า
I am a great honor for you. Eternal defeat!
ผมจำได้ว่าผมเจอนี่ไง ผมเจอกัปตันมาเวล เมื่อกี้ข้ามเปล่าวะ ใช่น่าจะข้าม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปไป phase สิบเอ็ดก่อนรู้สึกอยู่ๆเมื่อกี้มันก็ข้ามไปอ่ะ มันข้ามเหรอวะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูใหม่ อ่ะตรงนี้ใช่ไหม จำได้ว่าผมแปลงตัวเองนะ ผมแปลงตัวเองเว้ย อ๋อได้ไอรอนแมนมา อ่ะแล้วเราก็แปลงไอรอนแมน ไปเป็นตัวล้านหก แล้วได้ถุงมือมา ลงทานอสแล้วก็แปลง แปลงแปลงไอ้ Black Order เป็นล้าน เป็นหนึ่งดาวเหมือนเดิมเพื่อทานอสสองดาว ใช่ไหมอ่าใช่ โอเค เรียบร้อย ทานอสสองดาวต้องสองดาวขึ้น แล้วพยายามให้อยู่ตัวที่สอง พยายามให้อยู่ตัวที่สองครับเพราะว่าตัวแรกอะ ตัวแรกมันจะโดนมันจะโดนใยแมงมุมได้ แต่ผมก็ดีด โดนก่อนที่ก่อนที่กัปตันมาเวลใช้ action ผมใช้ก่อนเพราะผมอยู่ตัวที่สองเขาอยู่ตัวที่สี่ นี่ก็ชนะละ กัปตันมาเวลตายคือจบแล้วครับ เขาพึ่งกัปตันมาเวลมากเกินไป แพ้ เออแล้วเอฟเฟกต์ธานอสอ่ะ ถ้ามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งตายในสนามพลังโจมตีจะบวกสิบห้าครับถ้าสองดาวคือบวกสามสิบ มันมันโอเคอะบวกสามสิบอะผมว่าบวกสิบห้ามันน้อยเกิน สู้หลังเกมไม่ไหว ก็ เท่านี้นะครับสำหรับ Black Order ใน patch ใหม่โดน nerf แต่ก็ยังพอถูไถไปได้ครับมันไม่ได้ โอ พี overpower เหมือนเมื่อก่อนแล้ว สำหรับวันนี้ก็ ลาแล้วจ้า ไปละครับ